อาจารย์ มีคนเล่นน้ำ นาราขาหน้ามาหน่อยลูก
วางบนโต๊ะ
ไปไปให้น้องนั่งถ่ายรูปตรงนั้นไป นี่นี่อ่าอ่า
อ่าขึ้น โอ้โหมีคนดีใจมีคนดีใจใหญ่เลยดูสิ น้ำเค็มติดปากเห็นไหมน้ำทะเลติดปากเรียบแผลบๆเลยเห็นไหม อร่อยเลย ไม่ใช่หาอะไร
เดินจับปูไอ้
เดินจับปู
มาถ่ายรูปแล้ว
ไป
อันนา
โอ้โห
อันนา
เอามาปล่อยทะเลแล้วครับเออ
วัด
อ้ามาปล่อยทะเล
อ่านั่งคู่น้อง
นารายิ้ม